สวัสดีครับ วันนี้พามาชม เสน่ห์จันทร์บุษราคัมมิ้นด่างนะครับ หลุดเขียว หลุดเขียวก็เลยโดนยกยอดไปใบนี้ด่างฟูมิน เราจะเป็นฟูมินซะส่วนใหญ่ มาชมความ มาชมพัฒนาการกันนะครับ ว่าหลังจากยกยอดไปสิบวัน เป็นยังไงกันบ้าง นี่เลยครับ ตาเริ่มแทงมาแล้วนะ นี่อีกหนึ่ง หนึ่งตา สองตา สามตา สี่ตานะ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ลูกด่างหรือเปล่า สี่ตา โดยเฉพาะตานี้ ตานี้ออกตรงใบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ ถ้าไม่อยากรื้อมาหั่นชินตาก็นี่คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ หนึ่งวิธีขยายพันธุ์ของเขา ของเสน่ห์จันทร์บุษราคัม ของผมนี่หลุดเขียว จนแม่หลุดเขียวติดติดกัน สามสี่ ใบ ก็เลยหั่นซะเลย เนี่ยครับ แล้วก็รอหน่อ แต่วิธีนี้จะช้าหน่อย ช้ากว่าวิธีอื่น แต่จะได้ลูก ลูกที่เป็นไม้หน่อนะครับ ลูกที่เป็นไม้หน่อติดต่อ ก็จะแข็งแรงกว่าไม้ชิ้นตา ถ้าแยกให้ถูกวิธีนะครับ ตอนแยก ครับ วันนี้สวัสดีครับ